มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน พรุ่งนี้เกษตรกรล็อตที่สองเตรียมรับเงินค่ะ กรณีการจ่ายเงินช่วยเหลือเกษตรกรที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่กระจายของโควิดนะคะ ของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ที่ได้ทยอยโอนเงินช่วยเหลือ ห้าพัน บาท รวม สาม เดือนตั้งแต่เดือนพฤษภาคม ไปถึงเดือนกรกฎาคม หกสาม ให้กับเกษตรกรที่ได้รับสิทธิ์ตั้งแต่วันที่ สิบห้า พฤษภาคม หกสาม ที่ผ่านมา โดยเกษตรกรที่ได้รับสิทธิ์นั้นจะต้องไม่ซ้ำซ้อนกับโครงการลงทะเบียนเราไม่ทิ้งกันนะคะ สำหรับเกษตรกรที่ไม่สามารถลงทะเบียนได้หรือว่าเกษตรกรที่ขึ้นทะเบียนเกษตรกรแล้ว แต่ยังไม่ได้รับเงินช่วยเหลือจากสาเหตุต่างๆ วันนี้กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้เปิดให้ขออุทธรณ์เงินช่วยเหลือเกษตรได้ตั้งแต่วันที่ สิบเก้า พฤษภาคม ถึงวันที่ ห้า มิถุนายน หกสาม ในเวลาราชการ โดยไม่เว้นวันหยุดราชการนะคะ นายกษาปกล่าวว่าสำหรับเกษตรกรล็อตที่สอง ธกส.จะเริ่มจ่ายเงินให้ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคม สองห้าหกสาม โดยจะดำเนินการจ่ายวันละ หนึ่ง ล้านคน ซึ่งทางธกส.จะเร่งโอนเงินให้ในวันเสาร์และอาทิตย์ด้วยเป็นกรณีพิเศษ เพื่อเป็นการช่วยบรรเทาเกษตรกรในช่วงนี้ค่ะ สำหรับข้อมูลเกษตรกรชุดสุดท้ายจำนวน หนึ่งจุดห้าเจ็ด ล้านคนนะคะ ซึ่งกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้ปิดการขึ้นทะเบียนไปเมื่อวันที่ สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม คาดว่าธกส.จะได้รับข้อมูลเกษตรกรชุดดังกล่าวในวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคมนี้ และธนาคารจะเร่งตรวจสอบกับฐานข้อมูลของกระทรวงมหาดไทย เพื่อดำเนินการจ่ายเงินให้แล้วเสร็จภายในวันที่ สามสิบ ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถือเป็นการดำเนินการจ่ายเงินช่วยเหลือให้เกษตรกร ห้าพัน บาท ในเดือนแรกครบทั้งหมดค่ะ พรุ่งนี้วันที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคม หกสาม คลังจะเริ่มโอนเงินให้เกษตรกรชุดที่สองจำนวน หนึ่ง ล้านคนต่อวันนะคะ ขอบคุณกระทรวงเกษตรและสหกรณ์และขอขอบคุณข้อมูลจาก Daily Life Express ค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ